โอ้ยงามผุดงามเหลือ ครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับลูกค้าทั้งบ้านที่สนใจนะครับต้องบอกเลยว่าบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ MG.EXTENDER นะครับ Giant สองจุดศูนย์ นะครับสัวสปอร์ตหรูหราต้องคันนี้ครับ ครับสวัสดีครับผมครับวันนี้เราก็อยู่กันที่อาระยะยนตรกิจนะครับสาขาเดชอุดมสองนะวันนี้ก็อยู่กับบ่าวพลคนขายรถหรือบ่าวพลหนุ่มอุบลคนชัยภูมิกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวพลก็มีรถกระบะนะครับสุดหล่อสุดสวยมานำเสนอให้กับลูกค้าแฟนเพจทางบ้านได้ติดตามแล้วก็รับชมกันเช่นเคยนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเลขไมล์น้อยแค่หลักพันนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสรุปโปรโมชั่นราคากันท้ายคลิปตามบ่าวพลไปรับชมนะครับรถสุดหล่อสุดสวยคันนี้ก่อนครับไปครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวบ่าวพลจะพาลูกค้าทางบ้านมารับชมนะครับเจ้า เอ็ม จี กันนะครับว่าสวยงามแตกต่างจากรุ่นอื่นมากน้อยขนาดไหนนะครับต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับกระจังหน้าของ เอ็ม จี นี่ดีไซน์มาแบบสปอร์ตบึกบึนใหญ่นะครับอลังการมากๆนะครับสำหรับเจ้า เอ็ม จี นะครับเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมแล้วก็ตัดกับสี บอลเงินนะครับสวยงามลงตัวมากๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านบนนะพร้อมกับไฟ daytime นะครับตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับส่วนข้างล่างตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นการดีไซน์ที่แปลกแปลกใหม่จากรถตลาดบ้านๆเรานะครับผมอันนี้คือด้านหน้านะครับสปอร์ตบึกบึนมากๆนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะมีโป่งล้อนะครับ ใส่โป่งมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะลงแม็กได้ขนาด สิบจุดห้า นิ้ว เก้าจุดห้า นิ้วได้สบายนะครับ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าลงตัวมากจะไม่ได้รีวิวอะไรมากมายนะครับพาลูกค้าดูรอบๆคันเฉยๆนะครับว่าสวยงามลงตัวขนาดไหนแล้วก็เลขไมล์คันนี้น้อยมากนะครับ แล้วก็ไฮไลท์จะอยู่ที่ด้านท้ายนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องมาดูที่ด้านท้ายนิดนึงนะครับ ต้องบอกเลยว่า ด้านท้ายฝาท้ายนะครับดีไซน์มานะครับคำว่า Extender นะครับติดนะครับเป็นโลโก้ที่สวยงามลงตัวแล้วก็ มีประกบนะครับที่ติดอยู่ด้านฝาท้ายนะครับพร้อมกับไฟนะครับคือมันลงตัวแล้วก็เป็นลวดลวดลายที่รัดกันมากๆนะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆสำหรับเจ้าคันนี้นะครับถ้าลูกค้าเอาไปแต่งสวยแต่งซิ่งนี่ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับเจ้า MG.EXTENDER คันนี้กันนะครับผมต้องบอกเลยว่าว่าภายในนี่ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับมากมายเลยต้องดูว่าใหม่มากๆนะครับสำหรับภายในเจ้า เอ็ม จี คันนี้นะครับอ่าเบาะนะครับถุงพลาสติกก็ยังไม่เอาออกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเลขไมล์นะครับเดี๋ยวให้น้องนดมาซูมดูใกล้ๆนะครับ เลขไมล์นะครับ สองพัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์แค่หลักพันนะครับคันนี้นะครับใหม่มากๆนะครับ ดูตรงคอนโซลนะครับผมพวงมาลัยคอนโซลคันเกียร์ต่างๆเบาะต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงครับผมสำหรับลูกค้าทางบ้านที่ดูคลิปนี้อยู่ต้องบอกเลยว่ารีบๆนะครับสำหรับรถสุดคุ้มสุดประหยัดคันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมจุดอื่นกันต่อครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่บ่าวพลนะพาลูกค้าทางบ้านนะครับรับชมเจ้า เอ็ม จี คันนี้กันไปแล้วนะครับก็ย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้า เอ็ม จี นะครับ Extender นะครับ สองจุดศูนย์ Giant นะครับต้องบอกเลยว่าสภาพสวยงามลงตัวมากๆ แล้วก็เลขไมล์น้อยสุดๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคาค่าตัวนะครับตั้งขายอยู่ที่นะครับ สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับค่างวดผ่อนสบายๆนะครับยังไม่พอเรายังแถมประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบให้กับลูกค้าทางบ้านอีกต่างหากนะครับยังไม่พออีกนะครับเรายังมีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นานหนึ่งปีหรือ หมื่น กิโลเมตรนะครับพร้อมแบตเตอรี่หกเดือนนะครับสำหรับลูกค้าทางบ้านนะครับที่สนใจคันนี้เป็นพิเศษนะครับสามารถติดต่อมายังแฟนเพจอาระยะยนตกิจในทุกสาขานะครับหรือจะติดต่อมาหาบ่าพลนะครับได้โดยตรงตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆนะครับที่บ่าพลพาลูกค้าทางบ้านมารับชมรถสุดหล่อคันนี้นะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในส่วนของคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ